งานนี้กลัวจริงหรือแต่งเรื่องงงทั้งประเทศ13ดารากลัวของแปลกความกลัวบางอย่างกระแทบจะต้องมองบนทาบค่ะต้องบอกว่างานนี้นะคะหลายคนบอกว่าเอ๊ะมันจริงหรือไม่นี่13ดารากลัวของแปลกความกลัวบางอย่างแทบจะต้องมองบนกันเลยความปกติในการกลัวนั้นนะคะก็อาจจะเป็นการกลัวที่แตกต่างกันไปว่าจะเป็นกลัวผีกลัวงูกลัวแมลงสาบนอนแมงมุมหรืออีกมากมายซึ่งในครั้งนี้ค่ะเราก็จะพาทุกท่านไปติดตามนะคะ ความที่ว่าแปลกจะเป็นแปลกก็เรื่องอะไรมาชมกันค่ะเริ่มกันที่คนแรกสาวคิมเบอรี่แอนเทียมซิรินี่คะเธอนั้นกลัวผีเสื้อค่ะขณะที่ว่าใครใส่เสื้อผีเสื้อมาอยู่ใกล้ๆเนี่ยเธอก็กลัวคุณม ok ัมจกงกกลัวฟันลอมเอามากๆค่ะเคยพลาดกินน้ําในแก้วแล้วมีฟันลอมอยู่ฟังใจมาจนถึงทุกวันนี้เลยคุณฟองกระพลกลัวประตูค่ะเพราะตอนในเด็กเคยขี่จักรยานชนท้ายรถกระบะท,ที่ขนประตูทําให้เห็นเข่งประตูนั้น ร่วมกันทั้งตัวเลยแม่ต้องบอกว่าเจ้าตัวนั้นก็ใจไม่ดีแล้วค่ะเกิดเป็นภาพความทรงจาที่โหดร้ายมาจนถึงทุกว,วันนี้ยายา่ากลัวเฟอร์บี้ไม่กลัวจิ้งจกนะคะไม่กลัวแมงสาบค่ะแต่เธอกลัวเฟอร์บี้เพราะว่าพี่สาวเธอนั้นเคยเอามาแกล้งพร้อมหลอกว่ามันกินคนได้แปลของจริงต้องยกให้พระเอกคนนี้ค่ะหนุ่มเตอ๋อฉันทวิชท,ที่กลัวการวางแก้วน้ำชิดขอบโต๊ะ ซึ่งถึงแม้ว่าหนุ่มเตอ๋อจะไม่เคยออกมาบอกสาเหตุว่าทำไมกลัวนะคะแต่ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวนั้นมีความกลัวในใจแปลกมากค่ะไบเฟิร์นฟิม์ชนกปูปยาและนิกกี้กลัวไก่ค่ะเป็นโรคกลัวไก่กันไปแบบไม่มีต้นสายปลายเหตุกันเลยทีเดียวค่ะแต่รู้จักกลัวไก่กระพือปีกต่อมาหนุ่มบี้สุกิตค่ะกลัวไม้จิ้มฟันนะคะหนุ่มบี้ให้เหตุผลว่าเพราะเคยไปร้านอาหารแล้วเจอคนที่ใช้ไม้จิ้มฟันมาก่อน ที่เขาแคะแล้วก็เก็บไปไว้ที่เดิมงานเนี้ยเป็นใครใครก็กลัวละค่ะต่อมาหนุ่มป๊อกพัดส์ศรกรที่เคยเปิดเผยความเกลัวตัวเองว่ากลัวคนหน้าอกใหญ่แถมยังยอมรับว่ารู้สึกตกใจที่พอพรรยามมีลูกแล้วหน้าอกใหญ่ขึ้นต่อมาหนุ่มพีทพรชระที่ยอมรับแมนๆว่ากลัวเงาะมากค่ะเห็นที่อะไรต้องกระโดดหนีเพราะว่าไม่ชอบผิวของเปือกเงาะและขน แดนบรเวศัวปลาทองมากๆค่ะเพราะว่าเคยมีเพื่อนแกล้งอมปลาทองเอาไว้ในปากทั้งที่มันยังมีชีวิตอยู่คนต่อมาใบเตยอาสยามค่ะเคยมีคลิปหนึ่งนะคะจุดไม้ขีดไฟในกองถ่าย ซึ่งเธอเองกลัวมากถึงขนาดที่ร้องกรีดมือสั่นกันเลยทีเดียวนี่ก็เป็น13ดาราค่ะที่ทางทีมงานได้นำมาฝากจะแปลกจริงหรือไม่ก็อยู่ที่การพิจารณาของทุกท่านและการใช้วิจรารณญาณในการรับฟังนั่นเองแหละค่ะ